วันนี้ก็ได้ก็มีรายงานเรื่องความคืบหน้านะครับต่อ เอ่อเป็น conference call กับทางคณะกรรมการบริษัทนะฮะเพื่อทราบถึงสถานการณ์นะครับแล้วก็เรื่องของการเตรียมความพร้อมต่างๆนะครับ ก็ส่วนตัวของตลาดเองนั้นเนี่ยก็ เราก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงิน หลักของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นการ เปิดการซื้อขาย หลักทรัพย์นั้นก็จะช่วยให้ทั้งผู้ลงทุนแล้วก็ประชาชนที่ออมเงินในหุ้นนะครับ ในหน่วยลงทุนกองทุนตราสารอื่นๆนั้นเนี่ย มีสภาพคล่องก็สามารถซื้อขาย แลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ ในภาวะที่จำเป็นนะครับ ก็เช่นเดียวกับสถาบันการเงินอื่นๆที่ต้องเปิดให้บริการเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถ นำเงินมา ใช้จ่ายสอยในยามจำเป็นนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่หลักของเรานะครับ
แต่เห็นวันที่สิบห้านี้เขามีการประกาศแล้วตัวคปท.ว่าจะมาปิดตรงนี้เราเตรียมมาตรการพิเศษหรืออะไรรองรับไว้ไหมคะ
ครับคือมาตรการทั้งของตลาดและ ของโบรกเกอร์มันก็มีวิธีการต่างๆที่แต่ละคนได้ไปเตรียมการนะครับก็ก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องต้องคอยดูแลเรื่องพวกนี้นะฮะแต่ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเถอะครับ
แต่ก็คือมีมาตรการเตรียมความพร้อมใหม่ๆที่จะมาพิเศษเพิ่มในวันที่สิบห้า
คือเรา มาตรการเรามีอยู่หลายๆมาตรการอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เรามาคัดเลือกใช้ ช่วงไหนที่เหมาะกับสถานการณ์ในแต่ละเรื่องนะครับ